Hacipupu Snuggle with you นะจ๊ะตามชื่อเลย Snuggle with you ก็แบบกอดกันอะไรอย่างงี้ป่ะ Snuggle ด้วยกันอะไรอย่างงี้นะครับ แล้วก็หน้ากล่องก็คือแบบตะมุตะมีมากเลยอ่ะเป็นแบบน้องๆที่อยู่ในชุดของสัตว์ตัวต่างๆ เหมือนใส่เป็นคอสเพลย์เป็นสัตว์ตัวต่างๆ
ใช่
อย่างงี้น้องน่ารักมาก ดูดิกล่องแบบบ้องแบวแบว
คือจริงๆมีความน่ารักมากตอนแรกแอบหวังว่ามันจะเป็นพวงกุญแจเนาะพวงกุญแจก็จะน่ารักแต่ก็ไม่เป็นไรเป็น figure ก็โอเค
เลย เออ เป็น figure มีทั้งหมด สิบสอง ตัวและสอง secret แน่
ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ
โอเค เราอยากได้ตัวไหนกันบ้าง
Charming Fox อยู่แล้ว
อ่าถ้าอยากได้ fox ฉันขอ puppy Lucky Puppy นะ น้องหมา น้องหมา
เริ่มมาแกะทีละคนแล้วกันอ่ะโอ๊ตแกะก่อนอ่ะถ้าซื้อตอนนี้ลดหย่อนภาษีเลยจะขอ
โอเค แกะทีละคน
Easy e-receipt ได้
ใน POPMART Official Store นะคะ
ใช่
อุ้ย น่ารักมากทุกคนถุงเป็นถุง Hacipupu น้องฮาชิใหญ่มาเลย
น่ารักจริง
แล้วแน่นมากเต็มเลยอ่ะ ไม่คำนะ ขอแกะเป็นไปพร้อมๆกันเลยนะ เห็นแล้วเหรอ หนึ่ง สองสามน้องเพนกวินป้าสีฟ้าฟ้าน้องกระต่า
ใช่เพราะที่หลุดออกมาคือแครอท
ย แครอทเอาเหรอแครอทหลุดออกมาไม่ใช่การ์ดด้วยที่หลุดออกมา
ไม่ใช่กาเป็นแครอท
ว้ายว้ายน้องน่ารักมาก ก็คือน้องเป็น Hacipupu สีฟ้าแล้วกระต่ายที่แบบนั่งนั่งอยู่อย่างเงี้ยทุกคนนั่งแบบท่านั่งแบบเป็น baby อ่ะอุ้ยตรงตูดแบบมีหางกระต่ายด้วยเออแล้วน้องใส่ชุดสีฟ้า baby น่ารักมากน้องกระต่ายน้อย และอย่างที่บอกเมื่อกี้น้องมากับแครอทนะครับเฮ้ยน้องก็จะถือแครอทในมือแบบนี้ so cute ตัวนี้น่ารักมาก
เหมือนจะเป็นคือบอกเหมือนจะเป็นไม่กี่ตัวที่มาเป็นท่านอนแบบโอ้ยน่ารักมากเลยอะ
น่ารักมากเลยอ่ะการ์ดก็เป็นอย่างนี้นะครับ Comfy Bunny กระต่ายน้อยแบบเบาสบาย
โอ้ยน่ารักอ่ะน้องแบบน้องดูดีมากเลยอะ
อุ๊ยเป็นของที่น่ารักมากเลยอ่ะโอ้ตอนแรกอะจะหยิบมาหลายอันแล้วแต่พยายามห้ามกันอยู่ว่าสองอันพอละกันคนละตัวเบาๆ
โอ้
และอันที่สองของเราในวันนี้นะครับ
หนึ่งออกมันต้องมันต้องอีกสอง
มันอยู่ในถุงใช่ไหม
step ใช่ไหม
แล้วเอาไว้ได้แก่ได้แก่อะไรได้แก่อะไรสีสีอะไร
อะไรอะไรอ่ะ คือ squirrel เนาะคือกระรอกอ้าวเป็นท่าเดียวกันเลยอ่ะ
อ๋อเหรอ Cuddly Squirrel เนาะ
ก็คือเป็นกระรอกน่ารักน่ารักก็รู้สึกก็คือเป็นน้องคืออยู่ในชุดกระรอกแล้วก็แบบเหยียบมีหางมีกระรอกแล้วก็เป็นเป็นท่าเดียวกันเลยอ่ะ
แล้วน้องจะถืออะไรเอ่ยโชว์สิ
น้องก็ถือลูกวอลนัทมั้งใช่ไหม
ลูกวอลนัท
วอลนัทว่าดีอ่ะน้องเป็นคู่กันนะดูส
ว้ายคอนี้ดีถึงิแม้หูน้องจะเล็กก็ตามแต่ นี่นะครับคอร์ของตัวนี้ ว้าย น่ารักเฉย
โอ้น้องเป็นคู่กันด้วยอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ